ถอยไหม
ปอร์เช่มันไปบ้าน แล้ววันนั้นน่ะ แต่เราไม่โกรธแล้วนะ แต่อย่ามายุ่งกับลูก
อ่ะโอเคไปห้าจะบอกแม่คะตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้างหลังจากที่มีข่าวว่าเลิกกับสามี
ก็ตอนนี้เรื่องตกใจเรื่องคือเรื่องอะไรทั้งหมดน่ะ หลังจากไม่ได้นอนมาอาทิตย์หนึ่งเรายังกินข้าวไม่ลง ตอนนี้เรื่องโกรธเรื่องอะไรมัน มันเหมือนที่แม่บอกว่าถ้าวันหนึ่ง เราตื่นรู้ เราจะมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในอีก part หนึ่งเรา เราก็ยังมีแต่ถ้าเราไม่ตื่นรู้เราไม่เคยปฏิบัติ เลยเนี่ย เราจะต้องสุดเลยแต่เนี้ยยังขอบคุณสวรรค์ค่ะที่ยังชี้ทางให้ฉันสวดมนต์ปฏิบัติ ถึงฉัน คือความเจ็บปวดมันจะหายไป มันจะกลืนลงไปได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่โกรธใครแล้วนะ ตอนนี้ที่จะขอขอแค่ความปลอดภัยตัวฉันเองไม่เป็นไร แต่อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะเท่านั้นเอง ฉันขอแค่เนี้ยฉันไม่เคย ทำงานแล้วเก็บเงินไว้เองนะคนใกล้ตัวฉันรู้ ตอนคนกรุงเทพฆ่าตัวตายช่วงโรคระบาด ฉัน คือทุกคนที่ทำงานจะรู้ ว่าถึงวันนี้ได้เท่าไหร่ฉันให้คนหมดนะ ฉันไม่เคยซื้อของเป็นชื่อฉันด้วย แล้ว ถ้ามันจะต้องเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตกระเทยอย่างฉัน เราก็เข้าใจไง เราเข้าใจ เหมือนเราบอกแอนนาบอกใครเนี่ยว่าถ้าเราต้องเกิดมาเป็นผู้ให้ เราก็ต้องยอมรับเถอะ แล้วฉันยอมรับ
ตอนนี้เหมือนมรสุมมันเข้ามาเนาะแม่
เข้ามาในด้านครอบครัวขอบคุณหมอลักษณ์นะคะ คือต้องอวยหมอลักษณ์โดยตรง หมอลักษณ์คือทายดวงราศีตุลอย่างฉันแม่น ตอนงานต่างประเทศปีแรกเราก็เอ๊ะงานต่างประเทศเราจะมีจากไหนผลสุดท้ายไปสะบัดไปสะบัดมาทั่วเอเชียเลยค่ะแล้ว ในความโชคร้าย ถ้าเรายังมั่นใจแล้วเรายังยืนหยัด ในความตั้งใจเดิม คือถึงคนที่เรารักเขาไม่รักเราก็ช่างเขาแต่คนที่เราไม่รู้จักรักฉันเต็มเลยฉันร้องไห้ไม่ใช่เพราะโดนผัวทรยศฉันร้องไห้เพราะคอมเมนต์ขอบคุณที่รักกันขอบคุณจริงๆเราไม่ต้องกลัวนะคะคนอย่างแม่ แพ้แป๊บเดียว จริงๆเพราะว่าถ้าฉันแพ้ แล้วลูกสาวฉันทั่วประเทศล่ะจะเอากำลังใจจากใครใช่ไหม แล้วปีนี้ เราไปทั่วเอเชียมาละ ในความโชคร้ายอะไรพวกเนี้ย เรา lucky in game แล้วแม่ชนะ แม่ชนะในบทบาท หน้าที่ในทุกเรื่องการงาน ถึงเราจะแพ้เรื่องรักก็ช่างมันสิ เพราะตอนนี้เราหวังแค่เรื่องงานเรื่องเงิน เรามีลูกที่จะดูแลอนาคตเขา เรามีลูกชาย เรามีลูกหมา เรามี คนในประเทศรักเราตั้งเยอะ ฉันเพิ่งรู้เนี่ย ขอบคุณที่รักฉันนะคะ มีคนเสนอบอกไปอยู่บ้านหนูเลยฟรี คือยัง ยัง ยังไม่เดือดร้อนขนาดนั้นนะคะ ขอบคุณที่ทุกคน คือที่ร้องไห้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องซวยในชีวิตนะ ร้องไห้เพราะอุ้ย คนที่กูไม่รู้จักรักกูขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆ อันเนี้ยร้องไห้เพราะความดีใจ ไอ้ร้องไห้เพราะความช้ำชอกอ่ะ มันหมด ไปเลย เพราะถ้าคนไม่รักเรา เราจะไปรักเขาทำไมเท่านั้นเลย เรายังมีลูกหมา ยังมีแฟนคลับที่เราไม่รู้จัก ส่งแชท ส่งข้อความแชร์แบบให้กำลังใจแม่ เรายังมีลูกชายที่เขาจะมีอนาคตอีก รอเลี้ยงหลานแล้วค่ะ ตอนเนี้ยแต่ลูกชายมันยังไม่ยอมมีแฟนเท่านั้นเอง มันจะห่วงแม่ไปใหญ่แล้ว ขอบคุณที่ห่วงกันนะคะ แล้ว ติดตามผลงาน ฉันยืนยัน แต่ตัวอาจจะไม่ได้ค่อยได้อยู่ไทยแล้วนะคะ พอดีเราเป็นคนเพื่อนรักอะ แล้วเพื่อนก็อยู่ตามยุโรปเยอะ เดี๋ยว แต่เรายังอยู่ออนไลน์ ฉันขออนุญาตแบบ ถ้าเสร็จงานหมดแล้ว ฉันกะว่าฉันจะตายแผ่นดินแม่ที่นี่ แต่คงไม่ได้แล้วล่ะ พอฉันอยู่ที่นี่มันมี พูดถึงอะไม่ได้ว่าคนไทยนะ ฉันโดนทำร้ายที่บ้านเกิดตัวเองเยอะมาก จนงงอะเรื่องเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย แต่เรายังมีศรัทธาค่ะ เรายังนั่งสมาธิเรา ขอบคุณการตื่นรู้ ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราจะต้องใช้กรรมก็ใช้สิ แต่เราได้ในความซวยอะลูก เราได้งาน เราได้คนรักที่ดี เราได้โอกาสแบบเรื่องงานดีๆ แล้ว เราจะต้องร้องไห้ไหม ใช่ไหม เราได้โอกาสเปลี่ยน ไม่ใช่เอเชียแล้วนะ ปีนี้ไม่ใช่เอเชียแล้วนะ จริงๆ
อย่างนี้คือแม่มีแผนจะย้ายไปอยู่เมืองนอกเหรอคะ
ก็เสนอมาหลายเมืองในเยอรมันในคือเพื่อนน่ะจากแฟนคลับที่ติดตามกันก็รุ่นรุ่นแม่เขาก็ไม่ได้กลับไทยกันเยอะ
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะดูเอกสารให้แม่ได้เขาเสนอมาถึงขนาด จะหางานโชว์คือ อย่างตอนเจอปูปายาปูปายาก็บอกถ้าแม่ไป แอล เอ ก็ดังมากแม่มีงานเลยนะแล้วเคยมีงานติดต่อจากนิวยอร์ก เพราะแม่ก็ยังเป็นแบบพริตตี้นางโชว์เป็น
อ่า
showgirl showgirl แบบสมัยก่อนพวกเธอยังไม่เกิด showgirl ที่ที่เป็นผู้หญิง เซ็กซี่เลยฉันเป็นแบบนั้นทางอเมริกาใต้ คือ showgirl สมัยนั้นไม่ใช่โคโยตี้นะคะ เดี๋ยวลูกชายโทรมาอีกเดี๋ยวตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่รักกัน แต่ถ้าจะฝากบอกถึงผัวก็เราดีใจ ถ้ามีคนที่ดูแลเขา คนที่รักเขาเท่าเรา ถ้าวันหนึ่ง คนเรามันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ แต่ฉัน เรื่องเสียใจก็มีบ้างแต่เรื่องเป็นห่วงเขา ที่เรารักผู้ชายคนหนึ่งมาเกือบยี่สิบปีเนี่ย เพราะเราห่วงเขาแต่รักแบบหวานแหววสวีทมันมันก็คนละ feel แล้วไงแม่หกสองแล้ว แต่ถ้าวันหนึ่ง เขารู้สึกว่า มีคนที่รักเขาดีกว่าเราเราก็ดีใจด้วยไม่ต้องไปด่าเขานะคะเพราะมันเป็น ชีวิตเราเรามี คือถ้าเราเชื่อจักรวาลเชื่อสวรรค์เขากำหนดชีวิตแม่มาแล้วแล้วแม่ได้อะไรดีๆกลับมาเยอะมากกับการสูญเสีย คนที่เราไว้ใจและรักที่สุดแต่ก็ขอให้เขาโชคดีไม่แช่งแล้วค่ะเพราะเราเรารู้สึกตื่นรู้แล้วไงถ้าเคยมีคนที่เขาดูแลและรักเขามากกว่าเราก็ดีใจด้วยค่ะแต่อย่ามายุ่ง กับลูกฉันนะฉันไม่ยอมอย่ามายุ่งกับครอบครัวกูอีก ไปไหนก็ไปกูไม่แช่งอะไรแล้ว
เออเออโอเคเนาะเออ
ค่ะ ก็คือก่อนก่อนหน้านั้นที่แม่บอกว่าแม่จะแช่งเขาทุกสิบห้าค่ำก็คือไม่แล้ว
ไม่แล้ว คือถ้าการแช่งมันเป็นการผูกกรรม
เออ
เดี๋ยวก็คืออย่ามาเจอกันทุกชาติพอแล้ว จริงๆมัน
ค่ะ ไม่มี return แน่นอน
อ๋อโน คือ อ๋อรูปเลิฟอะไรไม่มีเหลือแล้วค่ะ แล้วฉันฉันเป็นนักแสดง เธอหมดบทในชีวิตฉันแล้ว ปิด part นี้แล้วรอ
เออ
part ใหม่ฉันเคยบอกแล้ว
เออ
ถ้าเธอทรยศฉันหรือทิ้งฉันจะได้เห็นฉันแค่หน้าจอ
แม่ค่ะอยากอยากถามถึงเรื่องกรณีพี่แอนนาหน่อยค่ะ
จริง
ตอนนี้ที่แบบว่าพี่แอนนาโดนเรื่องคดีไปอะค่ะ แม่ได้มีการเข้าไปพูดคุยหรือว่าอะไรยังไงกับพี่แอนนาบ้างไหมอะคะ
ก็กับแอนนาเนี่ย กลางคืนก็เป็นคนไม่หลับไม่นอน ตอนนี้ก็จะย้ายบ้านมาอยู่ แถวดอนเมืองหลักสี่เพื่อจะเริ่มทำคอนเทนต์กับแอนนาค่ะ หมวยโซฮอต คือเราเป็นดวงบวกกัน แล้วเราจะยืนยัน ว่าฉันแอนนาถึงจะพลาดหลายเรื่อง แต่พวกฉันยืนยัน ฉันไม่เคยรับบริจาค เอาเงินตอนแจกคนจนนั่นเงินฉัน ฉันไม่เคยรับเงินใครมานั่น ฉันยืนยันว่าฉันเป็นถึงจะท่าทางจะดูไม่ค่อยดี แต่ฉันไม่เคยเอาเปรียบใคร แอนนาก็ไม่เคย แต่แอนนาไปมีคดีพวกนี้มันก็เป็นการหลอกลวง แต่ตอนนี้ทุกคนแอนนาก็รับกรรม ส่วนแอนนาแล้วเดี๋ยวจะจะบวกงานเพื่อ เพื่อที่มันจะช่วยตอนเนี้ยคุยกันทุกคืน ก็ตอนนี้ก็โทรหากันอยู่ว่าเดี๋ยวการสร้างคอนเทนต์สร้างงานตัวเองก็รู้ ถ้างานปังปุ๊บมันก็จะสามารถใช้หนี้ได้ไว ตอนนี้ก็จะกลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ แล้วเราจะสร้างงานสร้างเสียงหัวเราะ เพราะโลกนี้มันมีแต่เรื่องเศร้า เราไม่เศร้าก่อน เพื่อจะดึงทุกคนให้เลิกเศร้าในความในความเฮงซวยของระบบของสังคม แต่เราต้องสู้อย่างน้อยๆ ตัวเองรอด ครอบครัวรอดก่อน แล้วเราค่อย แต่เราอะมีโปรเจกต์เรื่องสังคมกันตลอด แล้วช่วยเชียร์ด้วยนะคะ เพราะทุกคนก็เห็น ว่าฉันไม่เคยเอาเงินไปไหน นอกจากช่วยเหลือหมาช่วยเหลือคนจน ช่วยวัด จนฉันโดนโกงโดนหลอก ฉันไม่ได้คนโง่ แค่เจอคนดีอย่าทำร้าย คือก็จะขอเตือนอีพวกคนเลว อย่าเห็นคนดีเป็นคนโง่นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีใครทำดีกันแล้วลูก
เหมือนเขาก็เป็นห่วงแบบว่าเหมือนตอนที่พี่แอนนาเขาตัดสินใจเข้าไปนอนในคุกอะค่ะแม่นั่นแหละตอนนั้นอะคนเขาก็มองว่าอ้าวแล้วแก๊งเพื่อนหายไปไหนหมดในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแก๊งเพื่อนหาย
ทุกคนยังอยู่ข้างพี่แอนนา
แต่ทุกคน มีปัญหาชีวิตทุกคน ก็ถ้าไม่ไหวก็บอกกัน แต่ถ้าก็ที่แม่เคยบอก ถ้างานแม่ปัง คือกับแอนนาไม่ต้องปลอบใจ ถ้าอยากให้กำลังใจมันช่วยด้วยเงิน สู้ๆมันก็สู้ไม่ไหวหรอก เพราะมันต้องใช้เงิน แต่ตอนนี้เรามีสมอง เรามีเรามีแฟนคลับ เรามีคนรัก แล้วเราก็พยายามสร้างสรรค์งาน สร้างคลายเครียด แล้วถ้าบวกงานการถ้าแอนนาปังได้รับการสนับสนุน เดี๋ยวพวกสินค้าก็จะทำ ก็คือเราอะยังไม่มีเงินช่วย แต่ถ้าแอนนาขอคิวอย่างเราไม่ไม่คิดเงินค่ะ ฉันมีแค่สมองก็สองมือ ฉันก็ช่วย คือแต่ถ้าเรามีเงินเราก็สามารถช่วยเพื่อนด้วยเงิน แต่ตอนนี้เรามีสมองของมือ คือเราก็บอกว่าดันได้เลยนะ แม่ไม่เอาตังค์จริงๆ
แต่ว่า
ถึงฉันไม่หลับไม่นอน ฉันกินอะไรไม่ลงด้วย แต่ฉันยังมีพลังเพราะในความเป็นแม่คุณ ลูกชายก็โตเป็นหนุ่ม ลูกหมาเขาก็รอเรา ฉันยัง ถ้าเป็นแม่ หัวใจแม่ต้อง ต้องไม่อ่อนแอค่ะ เลยอยากฝากถึงพวกแม่ๆนะ การเลี้ยงลูกไม่ใช่ความลำบาก จริงๆ ดูตัวอย่างฉัน ฉันจะสู้เพื่อตัวเองและลูกฉันก่อน แล้วฉันยังแบ่งปันสังคมตลอดเวลาด้วย ทุกคนรู้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ